แหวนพิรอดเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่อยู่คู่กายท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชมาโดยตลอด นับว่าเป็นเครื่องรางที่เป็นมงคล ป้องกันภัยต่างๆได้ดีเยี่ยม และมวลสารสี่ชนิดในอดีตก็ได้ถูกเปิดกรุขึ้นอีกครั้ง โดยคุณณสันพันธรักษ์ราชเดชบุตรชายคนโตของท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชผู้ที่เก็บมวลสารสำคัญต่างๆไว้หลายต่อหลายชนิดจากท่านขุนพันธ์และในครั้งนี้มวลสารสำคัญที่ได้ถูกเลือกออกมาสี่ชนิด คือเหล็กเกาะล้าน เหล็กไหลตาแรด โคตรเหล็กไหล หรือเหล็กเขาอึมครึม และคดปลวก โดยนำมวลสารทั้งสี่ชนิดมาจัดสร้างเป็นแหวนพิรอด ยอดอาคมขุนพันธ์สามที่เต็มไปด้วยความขลัง แน่นไปด้วยคาถาอาคม พิธีดีตามแบบฉบับเขาอ้อ โดยเจ้าพิธีคุณณสันพันธรักษ์ราชเดช ปลุกเสกณวัดห้วยเต็ง หรือสำนักปฏิบัติธรรมพุทธจาริกบ้านห้วยเต็ง เปิดจองแล้ววันนี้พร้อมรับหนึ่งสิทธิ์ฟรี ตั๋วชมภาพยนตร์ขุนพันธ์สามพร้อมกันทั่วประเทศ